เมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมา คณะสงฆ์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี ได้ทำวัดพระผู้ใหญ่ในช่วงเข้าพรรษา 3 วัด ประกอบด้วยพระครูพุทธบริบาล เจ้าอาวาสวัดพระรวง เจ้าคณะอำเภอเขาคิชฌกูฏ พระครูพิพิธพัฒนการ เจ้าอาวาสวัดท่าอุดม รองเจ้าคณะอำเภอเขาคิชฌกูฏ และพระครูวินัยธรวศิน จันทกันโต ประธานสงฆ์ธุดงคสถานจันทปุระ สำหรับการทำสามีจิกรรมหรือทำวัดพระผู้ใหญ่ เพื่อเป็นการถวายความเคารพต่อครูบาอาจารย์ตามประเพณีของคณะสงฆ์ในช่วงเข้าพรรษา เป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่สงฆ์ ได้มีโอกาสขอขมาพระมหาเถระ และได้รับศีลรับพร และรับโอวาทจากพระผู้ใหญ่เป็นแนวทางในการปฏิบัติตนและทำงานพระพุทธศาสนาต่อไป